เอาออกมาก่อน นี่หางครับ โอ้ สู้ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ อู้ ครับผม มีแต่หนูใหญ่พี่น้อง โอ้ หมานอีหลีครับ หมานอีหลี เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมคือเก่าครับ กมรพาลุย มาคือเก่าพี่น้อง มาคือเก่า หม่องเก่าเลย ข้างคลองหม่องเก่าเลย นี่ครับ ครับ วงเดือน 10 หลัง กับเหยื่อเด็ดผม นี่ ไปลักเขาเจ้ามา ว่างั้น บ่แม่นดอกครับ เพิ่นขุดแล้วมันเป็นมันเหี่ย เก็บไปบ่เบิดครับ เอามาเฮ็ดเป็นเหยื่อครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวรีบไปใส่กันเลยครับ มันมาค่ำแล้ว มื้อนี้ก็มากับน้อง เดี๋ยวให้น้องใส่ 10 หลัง มันจะสิไหว น้องใส่พร้อม น้องชายใส่พร้อม ข้างคลองคือเก่า ไปพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนครับบัดนี้ โอเคพี่น้อง หลังแรก หลังแรกแหกหมาน เดี๋ยวพามาเบิ่ง เบิ่งฮอยก่อน ฮอย มีฮอย มีทางมันอยู่ครับ เอา มาลุ้นกันครับ ค่ำคืนนี้เป็นจั่งใด โอเคพี่น้อง ก็สิมืดแล้วล่ะครับ ฟ้าวก่อนเด้อครับ หลังสองพี่น้อง หลังสอง ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆครับ ตอนวางกับดัก นี่ก็วิธีการวาง ก็สิมืดๆแน่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องอีกหลังหนึ่ง ข้างคลองคือเก่าครับ ลุ้นกันข้างคลอง หนูมันยังมาข้างคลองอยู่ตอนนี้ ฮอยกัดหญ้าครับนี่ แหวกเบิ่งแล้ว ว่าหั่นผมก็แหวกไว้ก่อนแล้ว แล้วก็จั่งไปตั้งกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ แล้วก็เล่นจนนิ้วแตกครับวันนั้น หวังผลเลยพี่น้องหลังนี่ หวังผลเลยครับ โอเคครับพี่น้อง มืดแล้วครับ มืดแล้ว เห็นบ่ มืดแล้วครับ มืดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ซอยน้องให้มันแล้วก่อนครับ ก็มันค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนึง หนูช่วงนี้ เพราะว่าแถวบ้านผมน้ำมันยังท่วมอยู่ นำไฮ่นาน้ำท่วมอยู่ ตอนนี้ผมก็เลยหาใส่ฝั่งคลองไปก่อน โอเคพี่น้อง ก็ถ่าลุ้นนำกันอีกทีหนึ่งตอนยาม เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องมายาม มื้อนี้สิมาอยู่ครับ เพราะว่าชวนกับน้องไปแล้ว ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปใส่มันแล้วนะครับ พี่น้องเมื่อกี้ผม ใส่กับดักสี่หลังใส่แล้วแล้วน้องซ้ายเอาไปหก นี่ครับ เกือบแล้วแล้วนี่หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่หลังนี้แล้วแล้วก็สิกลับบ้านก่อนครับ คืนนี้จังสิพากันมายาม โอเคพี่น้องเอาไว้พ้อกันบัดยามครับผม โอเคพี่น้องเช้าแล้วครับเช้าแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปยามกลับ ไปใส่ไปเมื่อคืนว่าสิไปยามแต่ก็บ่ได้ไปแล้วครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งขี่มอไซค์ไปครับ ไปพี่น้องพาไปเบิ่งเบ็ดครับเอ้ยบ่แม่นพาไปเบิ่งกับดักหนู แซงไปแล้วหนึ่งคัน โอเคพี่น้องจะฮอดแล้วครับ จะฮอด หม่องที่ผมดักไว้แล้วครับ บ่รู้ว่าลมเข้าบ่เนาะขี่รถจังซี่ พาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมบรรยากาศยามเช้าๆ บรรยากาศเช้าๆข้างคลองนี่แหละครับไม้เก่าครับไม้หนูใหญ่ครับว่ามัน ไม้หนูว่ามันแมวแหละครับ ยังหาหม่องไปบ่ทันได้อยู่พี่น้อง ก็เลยมาซ้ำหม่องเก่าๆอยู่ นี่ครับหม่องหนึ่ง อันนี้หม่องน้องผมใส่ ผมพามาเบิ่ง จักสิมีบ่ดอก อุ้ยบ่ทันตายพี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่ เสียงฮ้องฟูดๆอยู่โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับ เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน บ่กล้าดึงมันสิหลุด เอาออกมาก่อน นี่หางครับ โอ้สู้ โอ้ โอ้ มาแล้วพี่น้อง บ่ทันตายเลยครับ โอเคพี่น้อง หมานครับ หมานยามเช้า หมานยามเช้า โอเคพี่น้อง เมื่อกี้ขี่รถเข้ามา มันอยู่ พ้ออยู่สองคัน ก็เลยเบิ่งก่อน คันหนึ่งลั่น อีกคันหนึ่งติดหนู เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนครับ โอ้ เข้มข้น เข้มข้น ไปพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มาเบิ่ง คือดึงไปคักเถอะครับ อันนี้ก็ดึงครับพี่น้อง ยังบ่ล่ะ อู้ อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ อู้ ครับผม มีแต่หนูใหญ่พี่น้อง โอ้ หมานอีหลีครับ หมานอีหลี เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ เบิ่งหลังนี้ก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ เบิ่งกลับมาสามหลัง ได้หนูสองตัว บ่ลั่นครับ บ่ลั่น จั่งใด เอ้า เสือกตึง อันนี้เสือกตึง อยู่บ่อยู่มันลุ้นแล้วครับ อันนี้ เรียบร้อย เย้พี่น้อง หมาน หมาน หมานครับ หมาน หมาน เต็มคอเลย โอเค หมานอีหลีครับ หมาน ย้อนเป็นจั่งใด หมานแล้วครับมื้อนี้ หมานแล้ว หมานแล้ว ตัวนี้บ่ลั่น หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ ได้สามตัวแล้วครับ โอเคครับพี่น้อง ยามกลับมาเบิดแล้ว กับดัก 10 อัน ได้หนูมาสามตัว ก็ถือว่าหมานแล้วครับ กับดัก 10 อันหนึ่ง หมายธรรมชาติเดี๋ยวหมายข้างคลองนี่ครับ ก็มันหาหม่องใส่ยากอยู่ทางบ้านผมอ่ะ ผมก็เลยวนมาทางคลอง เพราะว่าตามไฮ่นาน้ำมันยังหลายอยู่ โอเคพี่น้อง ผมสิขอฝากนะครับบัดนี้ คันผู้ใดมักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญมันสิเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ